ผู้สูงอายุ ใหม่ล่าสุดวันที่ 10 มีนาคม 2568 ไม่ผ่าน 7 ข้อนี้ไม่ได้เงิน 1,000 บาท ดูเลยคุณได้ไหม ผู้สูงอายุที่ไม่ผ่าน 7 ข้อนี้คุณไม่ได้เงิน 1,000 บาท แน่นอนมาดูกันว่าจะเป็นคุณหรือเปล่าที่ไม่ได้เงิน 1,000 บาทครับ จะมีกลุ่มคนที่ได้เงิน 1,000 บาท ดูยังไงก็คือ เช็คไปพร้อมกับผมครับ ที่ไม่ผ่านทั้ง 7 ข้อเนี่ยเช็คไปแล้วนะครับ คุณบอกว่าคุณผ่านหมดเลย 7 ข้อนี้ คุณก็จะได้รับเงิน 1,000 บาท เป็นของคุณแน่นอนครับ มาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 คุณไม่ผ่านหรือเปล่า ถ้าไม่ผ่านก็จะไม่ได้เงินก็คือ คุณเป็นคนที่มีสัญชาติไทยไหมหากคุณบอกว่าคุณไม่ใช่คนสัญชาติไทยครับ ไม่ได้เงินนะปัดตกไปเลย แล้วก็เป็นคนที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปหรือเปล่า มีสัญชาติไทยไม่พอต้องมีอายุ 60 ปีขึ้นไปด้วยหากเป็นคนมีสัญชาติไทยอย่างเดียว แต่อายุยังไม่ถึง 60 จะยังไม่ได้ เพราะว่ายังไม่เป็นผู้สูงอายุคำว่าผู้สูงอายุคือ 60 ปีขึ้นไปตรงนี้เลยท่านทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วย คนที่อายุ 60 ปีขึ้นไปเท่านั้นที่จะได้เงินและเป็นคนสัญชาติไทยด้วย นี่คือข้อที่ 1 ครับ หากข้อแรกครับคุณเช็คไปคุณบอกไม่ผ่าน เพราะว่าอายุคุณเนี่ย 40 ก็ไม่ได้เงิน อายุ 30 ไม่ได้เงิน ยัง 20 อยู่ไม่ได้เงินนะครับ ให้ผู้สูงอายุเข้าไปก่อนนะ ให้คุณตาคุณยายคุณลุงนะครับ คุณป้านะครับที่อยู่ในบ้านของคุณก่อนนะครับจะเรียกว่าพี่ก็ได้เพราะว่า ต่อให้อายุเยอะนะครับ แต่หัวใจยังวัยรุ่นยังเด็กก็แสดงว่าหน้าเด็กอยู่นะครับ โอเค ก็คนที่ได้เงินครับ ถ้าไม่ผ่านข้อนี้ก็จะไม่ได้เงิน ไม่ใช่เป็นคนสัญชาติไทย ไม่ใช่เป็นคนที่อายุ 60 ปีขึ้นไป ก็จะไม่ได้เงินครับ โอเค นี่ข้อ 1 ข้อที่ 2 ครับ มีหรือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่เนี่ย ข้อนี้เป็นข้อพิเศษนะครับ ที่จะย้ำเตือนกันว่า หากว่าคุณมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยก็สามารถได้เงินตรงนี้ได้หมดนะครับ เพราะว่าเงินครั้งนี้จะให้ทุกคนที่เป็นคนที่ผ่านตามที่ผมได้บอกนะครับ ที่ในทั้ง 7 ข้อเนี่ยคุณเช็คแล้วนะครับ คุณผ่านรอดหมดนะครับ ก็จะได้นะในข้อที่ 2 นี้ก็คือ มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็สามารถได้เงินตรงนี้ด้วยได้ อันนี้คือข้อที่ 2 ครับ ข้อที่ 3 ครับ ได้เคยไปลงทะเบียนรับเงินที่ชื่อว่าเบี้ยผู้สูงอายุไปที่เรียบร้อย คุณเคยรับเบี้ยผู้สูงอายุไหม ถ้าคุณเคยก็จะได้รับเงินนะครับ ถ้าไม่เคยต้องไปเคยก็คือต้องไปลงทะเบียน รับเงินที่ชื่อว่าโครงการเบี้ยผู้สูงอายุให้เรียบร้อยครับ หากยังไม่ลงทะเบียนให้รีบไปหาเวลาไปลงทะเบียนให้แล้วเสร็จ แล้วทำให้เสร็จสิ้นครับ มีเอกสารต่างๆที่คุณต้องเตรียมไปเพื่อไปลงทะเบียนนะครับคุณลงทะเบียนอะไรให้เรียบร้อย ไปจัดการทำให้เสร็จสิ้นครับ เมื่อคุณทำเสร็จสิ้นแล้ว ลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เนี่ยคุณก็จะสามารถได้ เงินตรงนี้ได้นะครับ แต่หากว่ายังไม่ลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุครับ จะยังไม่ได้ตรงนี้นะสำคัญมากๆครับ ต้อง บอกย้ำเอาไว้เลยนะครับ ถ้ายังไม่ลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุจะยังไม่ได้ นั้นถ้าคุณไม่เคยลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุก็จะไม่ผ่านไม่ได้เงิน แต่ถ้าหากว่าลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุแล้วก็ได้เงินครับนี่ข้อที่ 3 ต่อไปข้อที่ 4 ครับเคยได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนการที่คุณได้รับเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนเนี่ยหมายความว่าในเดือนมีนาคมคุณก็จะยังได้ต่อเนื่องนะครับเพราะว่าการได้เงิน ในเดือนมีนาคมเนี่ย เกิดมาจาก2อย่าง1คือคุณได้เงินในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนกับคุณได้เงินครั้งแรกในเดือนมีนาคมครับเพิ่ง อายุ60ปีพอดี คุณอาจจะไปลงทะเบียนเบี้ยผู้สูงอายุตั้งแต่อายุ59แล้วล่วงหน้านะครับแล้วก็พอถึง60ปีเนี่ยก็ถึงวันที่กำหนดนะครับ ต่างๆนะถ้ามีปัญหาเรื่องบัญชีธนาคารอะไรต่างๆก็จะสามารถได้รับเงินได้ นี่ข้อ4ครับ เคยรับเบี้ยผู้สูงอายุเดือนก่อนนี้มาก่อนได้เงินครั้งแรก ในเดือนมีนาคมนี้ครับ ก็ในข้อนี้เนี่ยถ้าไม่ผ่านข้อนี้คือไม่เคยได้รับเงินแล้วไม่ได้เงินครั้งเดือนนี้ในเดือนแรกก็จะไม่ได้เงินนี่ข้อ4ข้อที่5ครับบัญชีธนาคารที่คุณให้ไว้ตามภาครัฐจำได้ไหมตอนที่คุณไปลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ คุณต้องให้บัญชีธนาคารด้วย คุณจำบัญชีธนาคารเล่มนั้นได้หรือเปล่าว่าบัญชีธนาคารอะไร จำให้ได้นะครับ เมื่อจำได้แล้วให้ไปเช็คครับว่าบัญชีธนาคารนั้นเนี่ยมีเงินเข้าออกอยู่ในปัจจุบันหรือเปล่าเพราะบางทีเนี่ยคุณอาจจะลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุนะครับมาตั้งแต่อายุ59แล้วบัญชีนั้นเนี่ยไม่ได้ค่อยบัญชีเคลื่อนไหว พอบัญชีไม่เคลื่อนไหวบัญชีอาจจะถูกปิดหรือถูกระงับชั่วคราวได้การที่บัญชีถูกระงับหรือถูกปิดชั่วคราวเนี่ยจะทำให้คุณ ไม่สามารถได้รับเงินได้นะครับอันนี้เนี่ยคือคนพลาดเรื่องนี้กันเยอะ แล้วสูญเสียโอกาสที่จะได้รับเงินกันเยอะมาก ดังนั้น คุณต้องไปหมุนเวียนบัญชีครับที่คุณได้ให้ไว้ทำมาแล้วตอนลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุคุณให้บัญชีไหนไว้บัญชีนั้นเนี่ยต้องเอาเงินไปโอนเข้า1บาทก็ได้นะให้บัญชีมีการหมุนเวียนเมื่อบัญชีมีการหมุนเวียนครับบัญชีจะ ไม่มีปัญหาเมื่อบัญชีไม่มีปัญหาคุณก็จะสามารถได้ รับ เงิน ได้นั่นเองครับนี่คือข้อที่5ถ้าไม่ผ่านข้อนี้บัญชีมีปัญหาโอนเงินเข้าไม่ได้เนี่ยรัฐก็จะไม่สามารถโอนเงินคุณได้คุณก็จะไม่ได้รับเงิน ต่อไปข้อที่6ครับ อายุ90ปีขึ้นไปเท่านั้นครับที่จะได้ 1,000 บาทนะครับข้อนี้เนี่ยชัดเจนเลยหากว่าคุณอายุยังไม่ถึง90ปีจะไม่ได้ 1,000 บาทแต่ไม่ใช่ว่าไม่ได้เงินนะ60ปีขึ้นไปก็ได้รับเงินเหมือนกันแต่ได้รับเงินเป็นตามจำนวนอายุครับตามจำนวนของขั้นบันได ซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง แต่ตรงนี้ให้คุณเข้าใจก่อนว่า คนที่จะได้ 1,000 บาทครับจะต้อง90ปีขึ้นไปเท่านั้นหากคุณไม่ผ่านคืออายุคุณเนี่ยยังไม่ผ่านคืออายุยังไม่ถึง90ปีก็จะไม่ได้เงิน 1,000 ตรงนี้ชัดเจนนะข้อที่6แล้วคุณจะได้เงินเท่าไหร่ล่ะจะได้เงินตามอายุแบบนี้ครับนี่คือตัวอย่าง เริ่มตั้งแต่อายุ60ปีถึง69เนี่ย จะได้600บาท70ถึง79จะได้700บาท80ถึง89จะได้800บาทและ90ปีขึ้นไปเท่านั้นครับที่จะได้ 1,000 บาทจะเป็นไปตามนี้ ดังนั้น หากคุณมีอายุนี่คือตัวอย่างหากคุณมีอายุ60ปีครับคุณจะได้600บาท หากคุณอายุ 68 ได้ 600 70 ปียัง 700 นะครับ อันนี้คือ 700 พอปรับขึ้นนะครับจาก 60 เป็น 70 76 ก็ยัง 700 อยู่ 79 ก็ยัง 700 แต่พอ 80 ปีครับ เพิ่มจาก 79 มาปีหนึ่ง80 ปีได้ 800 85 เป็น 800 อายุไม่ถึง 90 89 เนี่ยได้ 800 อายุ 90 ปีครับ ได้ 1,000 บาท นะพอ 90 ปีปุ๊บ 1,000 ทันที 93 ปี 1,000 100 กว่าปีก็ 1,000 นะครับ จะเป็นไปตามนี้คือ 1,000 บาทจะได้สำหรับคนที่อายุ 90 ปีขึ้นไปเท่านั้นที่ 1,000 บาท ไม่ผ่านก็คืออายุยังไม่ถึง 90 ก็ยังไม่ได้ 1,000 บาท อายุ 60 อยู่ 600 70 ก็ได้ 700 80 800 นะครับ โอเค นี่คือข้อที่ 6 ครับ ไม่ผ่านข้อนี้ก็จะไม่ได้ 1,000 บาท ต่อไปข้อที่ 7 ครับ ผู้ที่รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยต้องยังคงมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันครับ หากเสียชีวิตไปจะไม่ได้รับเงินอีกแล้วนะครับ ให้สำหรับคนที่ยังคงมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันเท่านั้นนะครับ หากคุณดูเผื่อ ปู่ย่าตายายของคุณนะครับที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย ถ้าเขาเสียชีวิตในช่วงวันที่ 1 ถึง 10 ช่วงก่อนที่จะถึงเดือนมีนานะครับ ก่อนที่จะถึงวันให้เงินอ่ะก่อนถึงวันที่วันที่ 10 มีนา ก็จะยังได้รับเงินอยู่นะครับในเดือนมีนาเป็นเดือนสุดท้าย นะตามเรทอายุที่เขาเสียชีวิตนะครับเสียชีวิตที่สมมติเสียชีวิตที่อายุ 200 ปีก็ได้ 1,000 บาทนะครับในเดือนมีนาคม นะ ก็ตรงนี้เนี่ย แต่ต้องมีพยานรับรองนะครับมีใบมรณบัตรหรืออะไรอย่างเงี้ยบัตรมรณบัตรอะไรให้กับเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็จะรับเงินได้นะครับพยานรับรอง2คน ก็รับเงินในเดือนนั้นเดือนมีนาเป็นเดือนสุดท้ายครับแต่หากว่าเสียชีวิตไปอย่างยาวนานและหลายปีแล้วนะครับ แบบนี้ก็จะ ไม่ผ่านนะครับก็จะไม่รับเงินแต่ถ้าเขายังคงมีชีวิตอยู่ยังแข็งแรงอยู่กับลูกหลานรักลูกหลานมากลูกหลานก็รักมากดูแลกันเอาใจใส่กันครอบครัวดีมากครับตรงนี้ คุณถือว่าผ่านนะครับก็จะได้รับเงินตามอายุเลยนะครับถ้ายัง90ปีก็จะได้ 1,000 นะครับ แต่หากไม่มีชีวิตอยู่ก็จะไม่ได้เงินไม่ผ่านก็ไม่ได้รับเงินครับนี่ข้อที่7หากเป็นไปตามทั้ง7ข้อนี้ครับเช็คแล้วนะครับคุณไม่ผ่านใน7ข้อข้อใดข้อหนึ่งคุณก็จะไม่รับเงิน 1,000 บาท นะอาจจะได้ คือบางคนอาจจะได้นะครับ เพราะว่า อายุอาจจะยังไม่ถึง90ก็อาจจะได้600 700 800ตามอายุนะครับแต่ถ้าหากว่าจะได้ 1,000 บาทต้อง90 ปีขึ้นไปเท่านั้นโอเคนะครับ ถ้าเช็คแล้วนะครับคุณเช็คไปหมดคุณบอกว่าคุณผ่านหมดเลยนะครับทุกข้อทั้ง7ข้อเนี่ยเท่ากับคุณได้ 1,000 บาทแน่นอนครับโอเค ในเดือนมีนาคมนี้ครับ ก็จะโอนเงินครับสำหรับคนที่ผ่านเป็นไปตามเงื่อนไขที่ผมบอกคุณจะได้วันจันทร์ที่10มีนาคมโดยวันจันทร์ที่10มีนาคมจะทำการโอนเป็นเงินสดเลยตามจำนวนอายุที่คุณอยู่ในปัจจุบันนะครับในเดือนมีนาคมเนี่ยคุณอายุเท่าไหร่ อยู่ในเกณฑ์ไหนก็จะโอนตามอายุตรงนั้น นะครับเงินจะได้ไม่เท่ากันคนที่ได้ 1,000 คือคนที่ 90 ปีขึ้นไปเท่านั้น ในวันจันทร์ที่ 10 มีนาคมนี้รับเงินครับนี่ก็คือสิ่งสำคัญครับข้อมูลที่ฝากทุกท่าน ในตอนนี้นะครับถ้าคุณอยากจะรู้ว่าใครบ้างที่จะมีโอกาสได้ 1,000 บาทนะผมก็ทำคลิปอธิบายเอาไว้อยู่ ในวันที่ 10 มีนานั่นแหละก็หลังวิดีโอนี้ไปดูได้แล้วในเดือนมีนาต้องบอกก่อนนะครับว่าในเดือนมีนาผู้สูงอายุมีโอกาสได้เงิน 13,000 กว่าเลยนะครับซึ่งจะเป็นคุณหรือเปล่าก็ดูได้หลังวิดีโอนี้เช่นเดียวกันนะครับโอเคนี่ก็ฝากเอาไว้สำหรับทุกท่านด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไป